ในวันนี้เรามาพูดคุยกันเรื่องฮวงจุ้ยของเมืองไทยนะครับ เมืองไทยในแง่ของฮวงจุ้ย ถ้าเรายืนหันหน้าลงทิศใต้ไปทางอ่าวไทย นั่นคือทิศหงแดงครับ จะพบว่าตำแหน่งเต่าดำเป็นพนักเก้าอี้คือเทือกเขาทางภาคเหนือโอบล้อมเป็นพนักพิงชั้นดี มีรูปลักษณ์เป็นบัลลังก์ฮ่องเต้ มีสายน้ำสี่สาย คือปิงวังยมน่าน รวมเป็นเจ้าพระยา ไหลพาพลังชีพมาสู่ที่ราบลุ่มภาคกลาง เป็นลานหมิงถังหรือหมึงตี้ รับพลังหมุนเวียนมหาศาล พาพลังชีพไหลลงสู่อ่าวไทย ภูเขาทางภาคเหนือ ทะเลอ่าวไทย เข้าสู่หน้าน้ำหลังเป็นภูเขา ทิศเสือขาวตะวันตก มีแนวเขาตระนาวสีอันสงบสุข เสือขาวต้องนิ่ง ทิศมังกรเขียว ตะวันออกมีเขาใหญ่ มีเขตเศรษฐกิจ EEC มังกรต้องเคลื่อนไหว คนต่างประเทศที่รู้จักฮวงจุ้ยนี้ จึงพยายามอพยพมาอยู่ประเทศไทยทำมาหากินจนเจริญรุ่งเรือง คนไทยเป็นเจ้าของประเทศนี้ หากรู้จักนำศาสตร์ของฮวงจุ้ยมาประยุกต์ใช้ ย่อมนำพาความเจริญรุ่งเรืองและความร่ำรวยมาสู่ตนเองเป็นแน่แท้ครับ สวัสดีครับ